สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทักทายสบายดียามค่ำๆเนาะ ก็สิมาทักทายพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศนั่นเองเนาะ กะสบายดียามค่ำๆแลงๆเนาะทุกคน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ไปเบิ่งหยังล่ะ ไปเบิ่งไอ้แปนไปเบิ่งต้นไม้เนาะ ว่าผู้ขาปลูกต้นไม้อยู่ไร่อยู่นามันสิเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าหน้าแล้ง มันสิพอไปได้บ่ต้นไม้เฮา มันสิงามบ่ เพราะว่าเริ่มปลูกหั้นแหละก็บ่มีหยังดอก ไอ้ยามมื้อแลงก็ออกไปเบิ่งไร่ใส่นาธรรมดาบ้านเฮานี่แหละ ค่ำมากก็อยู่บ้าน แต่ว่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปรับชมรับฟังเนาะ มื้อนี้เนาะถ้าผู้ใดได้มารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่อามินดาในเด้อจ้าเด้อเนาะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แม่อามินดาสู้ต่อไปเนาะทุกคนเนาะก็ขอบพระคุณอย่างสวยเด้อจ้าเด้อ ไปก่อนอื่นกะ เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะสิสตาร์ทรถ คอยไป ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ กะสิเสียงกะสิบ่ชัดเจนกะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเนาะ ออกไปเบิ่งนี่ทางออกมาหน้าประมาณนี้พี่น้องเอ้ย แต่บ้านออกหน้าก็สิบ่ไกลหันใดเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวแม่อาเมดาสิพาไปเลาะไร่เลาะนา เลาะไร่เลาะสวนว่ามีหยังแหน่เนาะในไร่ในสวนแต่ไปรับชมรับฟังรับเบิ่งนำกัน เป็นแรงบันดาลใจให้กันไปนานๆเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มค่ำแล้วละสี่โมงปลายแล้วพี่น้อง สี่โมงปลายยังแดดแจ้แดดแจ้งในบ้านเฮานั่นได้ คำบอกคำอีเลียหรอ แต่ว่าอากาศน่ะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว จักจังใด ก็สิประมาณนี้เนาะถนนก็ได้ ต้นไม้ก็ใบมันสลัดใบที่หมดแล้วพี่น้อง มันเลือดตะกลางแล้ว มันบ่ได้ตายเด้อจ้าแต่ว่ามันสลัดใบทิ้ง ขาดน้ำว่าซั่นซะ ต้นไม้ขาดแคลนน้ำพี่น้องเอ้ยพุ่น มันสลัดใบแล้วมันก็ออกมาใหม่จ้ะ เดี๋ยวก็สิถึงหน้าไอ้จักจั่น บ่โดนดอกเดี๋ยวจักจั่นก็ฮ้อง แซวแซวแล้วบาด แม่นแม่นยามติดจักจั่นยามนี่ บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้กันเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหับชมเอ่อเกี่ยวกับ นาเนาะโอ้ยเว้าแล้ว <laughs> พ่อแม่พี่น้องอย่าโอ้ยคือสิเว้าดังแต่เด้ <laughs> บางบาทบางคำกะผู้ขาเว้าดังเด้อพี่น้องเลย เนาะ นี่ก็ฮะสร้าง นี่สิได้ทางเลี้ยวแล้วพี่น้อง ดินทรายก็สิหลายเด้อจ้ะเด้อย่านรถเจือกนี่ อืมลุงเพิ่นมาซ่อมรถลูก ไอ้ซ่อมเครื่อง ได้บ่ป้าก็บ่รู้บ่ได้ถามเพิ่น นี่ก็หญ้าเพิ่นทางจนแป้นหมดเนาะ แถวนี้อาจสิบ่มีบ้านคนเด้อจ้ะเด้อ บ้านคนอยู่ฝั่งหนึ่งหมู่บ้านมันบ่ใหญ่ทางนี้ก็ มีแต่ไร่นาแหละแถวนี้เถียงนา เถียงนาน้อย ย่านแต่แต่พาร้านเจือกนี่แหละ ร้านน้อยก็กล้าซ่อนน้ำผู้ขาเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> หนานี่ก็สิย่านแน่ๆเพราะยัง มันไอ้นี่ ดินมันเป็นดินทรายพี่น้องเอ้ย หน้าฝนก็ปุ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นตาเที่ยว คักคักคักเนี่ยว่าถนนบ้านเฮาน่ะ แต่ว่าอยู่บ้านเฮาสบายแน่หนึ่งเด้อพี่น้อง คือนี่แหละนี่นี่นี่ ผักหญ้าคาคิงนี่บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเออ หน้านี่ผักติ้วพี่น้อง พอเห็นผักติ้วแล้วข้อยคิดฮอดสมัยข้อยอยู่กรุงเทพเด้พี่น้องเอ้ยพุ่น เพื่อสิได้หาซื้อได้ได้ผักติ้วนี่ เห็นผักติ้วสำเห็นทองคำ อยู่เมืองเอ่ออยู่ไปเมืองกรุงนะ เพราะว่าหลายปีเฮาบ่ได้กินเนาะพอเห็นแล้วมันก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปลูกไปไขประตู ไขไอ้ประตูอัตโนมัติเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ให้หลานสาวนี่ขายให้ อีหลาสิบ่ได้ปิดซะบ่ลูกย่านงัวออกมา นะงัวเฮาอยู่แถวนี้ ทั้งนั้นเลยแห่งไขยาก มันบ่ออกดอกเนาะ ยันงัวออกพี่น้องเอ้ยค้างไว้ เบิ่งงัวนะพี่น้องเอ้ยหญ้าคาคิงก็สิบ่มีกิน ขึ้นลูก ปิดจักสองอันลูก อันลุมบ่ปิดลูก โดยปิดจักสองอัน เบิ่งในพี่น้องเอ้ยหญ้าก็บ่มีเบิ่งในงัวจักมันสิกินหยัง ก็บ่ตีแหละเนาะ ฝนบ่ตกบ่มีน้ำมีในพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา นั่นแหละงัวบ้านเฮาจังว่าจ่อยจ้องนะมันบ่มีหยังบ่มีหญ้า มีแต่กินแต่ฟาง อืม เนาะพี่น้อง หญ้าใต้เบิดเด้อจ้ะนานนี่ บ่มีหญ้าดอก อันนี้ก็ไร่มันพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นปลูกมันปีวางอันเดือนห้าเดือนหกปีที่แล้วนี่เนาะ บางแน่งัวน่ะจักแช่มันอ้วนแนวหยังเนาะกินไม้กินตอกล่ะพี่น้อง <laughs> มันบ่มันบ่มีหญ้าหมอก็กินไม้บาดนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกัน <laughs> ความแดดความแห้งความแล้ง แล้วบ้านเฮานะ อากาศนี่ก็ร้อนจักสิจักองศาพี่น้อง หนาแหมหนาใหม่ คือภูเขานี่แหละหนาดำคืออยู่บนน้ำดำยังได้ แดดแท้ๆ ฮอดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง พูนเที่ยงหน้าพาสุกก็อยู่ทางหลุมเนาะแต่ว่า ไอ้มื้อหน้าเด้อแม่แม่อาเบนดาสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งนี่ก่อน เบิ่งสวนผลไม้ก่อน ทดลองปลูกเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิได้ผลบ่ปลูกเพิ่นสิบ่ตายบ่หั้นนะนี่เด้ ทดลองนี่ทดลองเนาะ บ่ให้เพิ่นขาดน้ำได้อพี่น้องเอ้ย นั่นแหละหญ้าเพิ่นก็ทางได้ไว้ให้เนาะ ทางได้ไว้ให้ยังบ่พอเพิ่นก็ซื้อผลไม้ให้ทดลองนี่นี่ โดยหึพุ่นดูพุ่นลูก นี่แหละเพิ่นซื้อมาให้ทดลองปลูกเบิ่งให้ลูกให้หลานเพิ่นปลูกนี่นะนี่ ลูกหลานปลูกนี่ก็ดีใจมีความสุขได้อพี่น้องเอ้ย ไม่เกิดมาบ่ทันได้เคยปลูกจักเทื่อเด้อหมากลำไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรอะ ไอ้เงาะ ทุเรียนบ่ได้เคยปลูกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮา เบิ่งแน่นี่ ไอ้ต้นไม้ที่แบบว่าต้นใดที่บ่เป็นตาเฮาก็ตัดพื้นเฮ็ดถ่านลงเตาพี่น้อง พอได้ดังเนาะ บ่พอสิได้ค้าขายดอกถ่านนะพี่น้องเอ้ยดังเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าได้ถ่านก็ได้ เพื่อสิได้เตาหนึ่งมันเป็นของง่าย เบิ่งแน่กว่าเบิ่งแน่พี่น้องงัวนั่น เจ้าว่ามันกินหยังอะเขาว่ามันกินดิน <laughs> กินดินเลยนะ เพราะว่า มันบ่มีหญ้า นี่แหละย่าเพิ่นก็ใจดีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ซื้อต้นไม้มาให้ทดลองปลูกให้ลูกหลานเพิ่นปลูกเบิ่ง
อันนี้ทุเรียนนะ
โดยทุเรียนลูก ทดลองปลูก
อันนี้ก็ทุเรียน
เพิ่นซื้อมาให้ปลูกเฮาก็ดีใจล่ะพี่น้องเบิ่งแน่นี่
ทุเรียนบ่ทุเรียนนะ
เอาต้นนี้ เอาเพิ่งเพิ่งแตกยอดออกมาหน่อยหนึ่ง บ่ได้ตายเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อนั่นน่ะ นี่พี่น้องเอ้ย อันผู้ขาสิเว้าให้ฟังเนาะอันนี้ต้นชะอม ผักขานั่นแหละพี่น้อง ไอ้เมื่อวานนี่นะมาฮดเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยมองนี่ ต้นมันกำลังแตกยอดสองต้น มายามมื้อแลงหายพี่น้องเจ้าของเพิ่นเอาไปเลย <laughs> คอยผู้ปลูกนี่บ่แม่นเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ
ให้ปลูกปะ
อีลุงปลูกผู้ปลูกนี่บ่แม่นเจ้าของพี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นเอาไปแล้ว
ลุงมาเอา
บ่ไทยอื่น อันนี้มะกรูด
ก็เดี๋ยวว่าหน้าเฮาบ่แม่น
นี่แหละพี่น้อง มาเฮาอยู่ลูกแต่ก็เจ้ามาเอาพี่น้องเพิ่นมาเอา
อ๋อ
นี่เห็นบ่พี่น้อง ย่าเพิ่นก็ใจดีได้เพิ่นทางได้ทางกอกให้ พอได้หดต้นไม้นี่เพิ่นปลูกนี่ นี่แหละลูกหลานก็มีแรงบันดาลใจเนาะ สู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นไว้ใจเพิ่นนะเพิ่นไว้ใจผู้ขาเนาะว่าผู้ขาเห็นนั่นเห็นนี่เพิ่นมาสร้างสาให้ลูกให้หลานนี่นะพี่น้อง เขาก็ดีใจเลยได้นี่นะ อืม ขอบพระคุณเราอย่างงามเลยข่อยนะ ตื้นตันใจได้พี่น้องเอ้ย เงินคำกำแก้วบาทหนึ่งเผื่อสิหาได้พี่น้อง นี่แหละเพิ่นซอยเรือลูกหลานเนาะแต่ผู้ขาก็ยังสิบ่เอ่ยน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิยิ้มเป้ยเป้ยแหล้วเนาะ <laughs> น่านี่ก็บ่ได้ให้เบิ่งหยังมากมายดอกพี่น้องนี่ต้นไม้ก็ได้มันถูกไฟลวก ไปลูกละเอาสบายดีพี่น้องดูลูก
สบายดีพี่น้อง
เลยนานเอาลานมานำพี่น้องเอ้ยย่านเลยมาผู้เดียว ย่านยังอยู่ป่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มีภาไดเลย เงื่อนซ่านคนก็บ่ได้มีได้แถวนี้ อืมย่านเลยมาผู้เดียว เบิ่งเบิ่งเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งของดีก่อนนะ พาไปเบิ่งแนวแซ่บ หน้านี้แนวแซ่บเฮามีหยังแหน่เนาะหน้าแรง
แต่กี้ แต่กี้ตอนเฮามาหน้านะอันหมากอิหยังว่าหมากข้าวจี้นะมันสุกนะเฮาเก็บกินเก็บกิน
อืม มาเขาจี้บ่ลูก
เออมันหวาน
ดอกห้างดอกอันนี้ นี่พี่น้องของแซ่บบ้านเฮานะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ผักติ้วนี่ ผักติ้วก็เห็นอยู่ไอ้หม่องข่อยไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะสิเว้าซะ เห็นนี่โอ้ยกำสิบบาทนะบ่ได้หลายได้เพราะว่าอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาปลูกบ่ได้ในเมืองนะ อยู่บ้านนอกคอกนาเฮาโอ้ยพี่น้องเอ้ย จะสิเอาจักสอบนี่นะ ก็เห็นแล้วข่อยก็ปู้คิดฮอดบ้าน ถ่ายให้เบิ่งเด้อผู้ใดอยู่ห่างไกลบ้านกะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งซ่องแม่อาอันซ่องอาเบนด้าน้อยเด้อจ้าเด้อ นั่นแหละเนาะมือใหม่หัดตัดหัดถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาก็สิเว้าผิดแน่เด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละถ้าอาแม่แม่อาเมนด้าเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เขามาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง นี่ก็ผักกระเดาต้นผักกระเดาพี่น้องเดี๋ยวมันบ่ทันได้เป็นดอก มันบ่แม่นหนามันแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วหนาแรงบ่มีแล้วผักกระเดานี่ดอกมันนะปกติก็เจ้ากินดอกมันเด้อืมมื้อนี้ก็พาเลาะสวนเลาะไร่เลาะนายังบ่ได้สุดเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าอันแม่อาบันดาอันนั้นย่านย่านขีบยาวพี่น้องอืมย่านขีบยาวหั่นแหละมือหนามือในจังเดียวแม่อาเมนดาสิถ่ายให้เบิ่งยาวๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิพามาหับส้มประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะผู้ใดเข้ามาหับส้มแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำให้รวย ให้ได้ให้แบบว่าให้ได้ดีขึ้นตลอดผู้ใดเข้ามาหับส้มอาเมนดาเนาะนั่นแหละผู้ขาก็สิอวยพรประมาณนี้ ให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอันใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อก็สิบ่มีหยังหลายก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะลูกละสบายดีสุขุสุคนเนาะ
สบายดี
เลย